สวัสดีครับผมปุ้ยเจบี้ครับ ตั้งแต่ผมปล่อยคลิปนั้นมาที่ผมบอกว่าธุรกิจผมไปบ่ได้ไปบ่ไหวว่าผมขายรถออกส่วนหนึ่งถึงรถเคนรถดำนะครับ แต่แมคโครคันน้อย พี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่ช่วยแชร์ไปแล้วก็ผมก็ได้งาน วางท่อระบบท่อนี่แมคโครคันนี้ก็ ยังอยู่ที่ผมจองไว้นะครับ มันบ่พองานนี่ก็ใหญ่เติบพอสมควรนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกคันหนึ่ง นะครับคลิปนี้จะได้ก็ฝากพี่น้องช่วยแชร์ไปอีกคือเก่าแล้วครับ นะครับ ให้ผมก็ได้อยู่ได้นะครับที่หมุนเวียนในสังคมคือเก่านะครับฝากพี่น้องช่วยแชร์รถขอบคุณวันวันรุ่นละ ผมไปเห็นอยู่ในซอยนี่ละวางท่อนะครับขอบคุณเจ้าของที่เจ้าของ ขอบคุณเจ้าของพื้นที่ขอบคุณเจ้าของที่ นะครับที่ไว้วางใจทีมงานของเรานะครับตอนนี้กำลังวางท่อ แล้วเดี๋ยว ผมก็ที่เขากาสองครับกานี่แล้วเดี๋ยวผมจะไปกาพุ่นโอเคขั้นใหม่มาลงแล้วไปเมืองแมคโครใหม่กันครับไป โคคันใหม่ครับผมนี่สมมติซอยเขากาสองครับขั้นพุ่นเลยงานแล้วนะครับตอนนี้ก็เฝ้าถมท่อเพื่อรถชาวบ้านที่ได้เข้าได้นะครับขอบคุณหลายๆครับซอยไล่ซอยแช่ไปอีกคือเก่าแล้วครับ นี่
ขับไปเลย ช่วยถม
บ่แล้วง่ายดอกครับพี่น้องงานใหญ่งานใหญ่ คันใหม่ครับบ่เป็นบ่ได้เด้อเด้อ จี้ ว่าแม่นได้เวลากินยาละติ ไปขอเวลาพี่น้องไปกินยาก่อนครับ นี่ครับ